เราจะเริ่มเห็นคนทั่วไป ซึ่งเราเริ่มเห็นแล้ว เราเริ่มเห็น interest ของคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นคนคริปโตเริ่มกลับเข้ามาในคริปโตเคอเรนซีแล้ว หลังจากนั้นนะฮะ normally เราจะมีเวลาอีกสักประมาณสัก 6 เดือน ในการที่ตลาดมันจะเริ่มเข้าสู่ bull run แบบ bull run จริงๆนะฮะ bull run แบบซื้อตัวไหนมันก็ขึ้น แต่เวลาตรงเนี้ยมัน normally มันจะสั้นมาก แล้วมันจะอยู่ประมาณ6เดือนแล้ว market มันก็จะ top เลย ผมบอกอย่างนี้ก่อนทุกรอบของคริปโตมันมีคน2กลุ่ม กลุ่มแรกคือวิ่งตาม halving ก็คือปีครึ่งผมไป ทิ้งคนที่เพิ่งเข้ามาไว้ แต่รอบนี้มันมีอีกกระแสหนึ่ง ซึ่งจริงมีทุกรอบก็คือรอบที่บอกว่ามันจะไม่เหมือนเดิมครั้งนี้ This time will be different คือครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม ผมให้เดือน8เดือน9เดือน10เนี่ยเราต้องดู2ข้อครับ ข้อแรกคือถ้ายังเห็นการเข้าของสถาบันมากๆเนี่ย ผมเชื่อว่าเราจะเห็น
Follow the money.
วันนี้ค่ะอาจารย์เห็น Bitcoin ไปที่ 108,000 เมื่อเช้า อาจารย์มองว่าทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร หรือว่าเราจะได้เห็น Bull Run ไปได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
เราเรียกร้อง bull run กัน เรื่อยๆนะว่าจะ bull run หรือยังจะ bull run หรือยังนะฮะแต่ว่าเท่าที่เราดูการปรับตัวของราคาครับราคามันก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับตั้งแต่ 40,000 กว่าเนาะในเมื่อปีกว่าๆที่แล้ว จนมาถึง 50,000 60,000 drop กลับลงไปที่ 50,000 40,000 กลับขึ้นมาที่ 70,000 80,000 จนเป็น 90,000 แล้วก็วิ่งยาวขึ้นไป 100,000 101,000 นะฮะ ทีนี้ถามผมว่า bull run หรือยังเนี่ย คือผมว่ามัน bull run มาแล้ว เพราะว่า2ปีมันวิ่งมาจาก 40,000 มาแสนกว่าครับ 2x กว่า เพราะฉะนั้นผมว่ามัน bull run มาแล้วแหละ คำถามคือมันยัง bull run ต่อไปหรือเปล่า แล้วมัน top หรือยังมันสูงสุดหรือยังนะฮะทีนี้เวลาผมดูว่ามันสูงสุดหรือยังอะครับ ผมมองว่ารอบนี้มันไม่ใช่เงินของพวกเรากันเองนะฮะคือวันเนี้ยเมื่อวันอาทิตย์ผมจัดงาน อบรมคริปโตเคอเรนซีเนาะเปิดรับ200กว่าคน ไม่ถึงวันเต็ม แล้วคนก็มากันแบบเต็มมากตั้งใจเรียนกันมาก1วันเต็มๆคือผมกำลังจะให้เห็นว่า Sentiment นะฮะหรือความรู้สึกของคนในตลาดอ่ะมันยังเป็น sentiment ของการเข้าหา แล้วคนที่มาเนี่ยคือคนที่อยากรู้ว่าเฮ้ยมันคืออะไร ซื้อยังไงทำยังไง ตอนเนี้ย รอบปกติของการเกิด bull run ทุกรอบอะฮะปกติมันจะเกิดจากการที่ราคามันต่ำไปมากๆแล้วจากการ crash รอบที่แล้วถูกไหมฮะแล้วก็หลายๆคนก็เข้ามาตึ้งแล้วก็เข้ามาซื้อก่อน ซื้อก่อนก็คือเก็บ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 พวกนี้จะเป็นพวกคนที่อยู่มานานกับพวกที่เขารู้เกมแล้วกัน อยู่มานานเก็บไปแล้วก็ราคาก็ขึ้น มันจะต้องขึ้นไปถึงจุดหนึ่งนะครับ ที่ทำให้คนอะคนทั่วไปอะ รู้สึกว่าเฮ้ยบิตคอยคืออะไรวะ ซื้อที่ไหนวะ คืออันนี้คือ normal เลยนะฮะ แล้วพอมันได้ขึ้นถึงจุดนั้นอะพอคนทั่วไปมันเข้าเยอะๆ มันก็จะถึงจุดที่คนกลุ่มแรกเริ่มออก นึกออกไหมฮะแล้วพอออกมากๆมากๆมากๆคนกลุ่มแรกก็จะ exit ออกไป คนกลุ่มหลังก็จะคาอยู่แล้วราคาก็จะไหลลง แล้วคนกลุ่มหลังก็จะค่อยๆไหลออกไปจากตลาด แล้วราคามันก็กลับขึ้นมาใหม่ เป็น cycle แบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่ารอบเนี้ยฮะมันแตกต่างออกไปนิดนึง ตอนที่ราคาบิตคอยขึ้นจาก 40,000 50,000เนี่ยมาที่ 80,000 70,000เนี่ยถ้าเราไปคุยกับคนปกติอะครับคนที่แบบคนทั่วไปที่เขาลงทุนคริปโตหรือยังไม่เคยลงทุนคริปโตก็ตามเนี่ยเขายังไม่ได้มีความสนใจในคริปโตเคอเรนซีขนาดนั้นเลย แปลว่าไอ้ bull run ที่มันเกิดขึ้นมา 2-3 เด้งที่ผ่านมาเนี่ยฮะมันไม่ได้มาจากเงินของเกมที่ผมพูดเมื่อกี้ มันเป็นเกมที่สถาบันวิ่งเข้ามา ซึ่งเรารู้กันแล้วแหละวันนี้มันเป็นเงินสถาบันแน่นอนคำถามคือแล้วขาออกมันจะออกยังไง ผมมองว่าขาออกเนี่ยเงินสถาบันจะต้องเข้าถึงจุดหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เรายังเห็นนะฮะMicroStrategy ยังซื้อเพิ่ม ตอนนี้ มีบริษัทที่ทำแบบ MicroStrategy ทำบน Ethereum และเหมือนที่ผมเคยบอก มีบริษัทหนึ่งทำแบบ MicroStrategy แต่ทำบน BNB แล้ว เหมือนที่เราบอก คือบริษัทก็จะเหมือนกันฮะแห่กันเข้ามา แล้วเข้ามาแล้ว Market Cap พุ่ง ราคาหุ้นพุ่ง ทำไงดี ผมมีบริษัทผมก็อยากให้ราคาหุ้นพุ่งอยากให้ Market Cap พุ่งเหมือนกัน ผมก็ทำเหมือนกันทำมาแล้วเฮ้ยเขาทำ BTC กันแล้วทำ BTC ไม่ทันกินแล้วเราต้องทำ Ethereum ทำ Ethereum ไม่ทันกินแล้วก็ทำ BNB อันนี้มันก็เหมือนคนปกติฮะที่มาทีหลังแล้วก็อยากจะเข้าเหรียญที่มันเล็กกว่า แล้วผมเชื่อว่าอีกไม่นานอ่ะเราก็จะเห็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย Public Company เนี่ยเข้า altcoin ตัวเล็กๆ เพื่ออะไรเพื่อที่หวังว่าถ้าเข้า altcoin ตัวเล็กแล้ว altcoin เล็กพุ่งเนี่ยมันจะทำให้ wealth ของบริษัทเนี่ยพุ่งไปได้เลย ทีเนี้ยผมว่าเรายังไม่ถึงจุดปลายอะครับ เรายังไม่ถึงปลาย ของตอนจบของเรื่องนี้ มันยังอยู่ในจุดกลางๆของถ้าเรามองว่ามันเป็น bubble เล็กๆแล้วกันนะ bubble ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะฮะบางคนบอกเฮ้ย bubble คือคำที่ไม่ใช่ bubble คือการที่เนี่ยฮะมันมีการ inject เงินคนมันไหลเข้าไหลเข้าวันหนึ่งมันต้องมีคน exit แน่ๆแต่ long run เนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าในแต่ละรอบที่เราเห็นเล็กๆนะฮะ มันต้องมีคน exit เพราะฉะนั้นอีกไม่นานนะครับเราจะเห็นเอ๊ะไม่นานนี่อาจจะอีก take อีกเป็นเดือนนะฮะในการที่เราอาจจะเห็น บริษัทในตลาดอื่นๆ ซึ่งเราเห็นแล้วแหละกำลังเข้ามาเท็กซัสประกาศ เอาเงิน 10 ล้านเป็นรัฐแรกที่เอาเงินของ Public ของรัฐจริงๆนะฮะมาตั้ง reserve ในการซื้อ Bitcoin เราจะเริ่มเห็นคนทั่วไป ซึ่งเราเริ่มเห็นแล้ว เราเริ่มเห็น interest ของคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นคนคริปโตเริ่มกลับเข้ามาในคริปโตเคอเรนซีแล้ว หลังจากนั้นนะฮะ normally เราจะมีเวลาอีกสักประมาณสัก 6 เดือน ในการที่ตลาดมันจะเริ่มเข้าสู่ bull run แบบ bull run จริงๆนะฮะ bull run แบบซื้อตัวไหนมันก็ขึ้น แต่เวลาตรงเนี้ยมัน normally มันจะสั้นมาก แล้วมันจะอยู่วัน 6 เดือนแล้ว market มันก็จะ top เลย ซึ่งตอนนี้มันไปอะไรกับการ เขาเรียกอะไรนะครับการ halving ถ้าจำได้มันคือเดือนเมษาปีที่แล้วเนาะซึ่งตามสถิติอะฮะประมาณปีครึ่งหลัง halving เนี่ยราคามันก็จะเริ่มลงละเริ่มไม่ใช่เริ่มลงเริ่ม top ราคา market มันจะแบบสูงสุดคือจุดสูงสุดของ market ละ ซึ่งถ้าตอนนี้คนคริปโตเขาพูดกันก็คือเขามองกันในเดือนตุลาคม เนาะว่าตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ต้องจับตาและระมัดระวังแล้ว ไม่ได้บอกว่ามันจะ top แล้วมันจะลงเลย เพียงแต่ว่าพอหลายๆคนเรานึกถึง sentiment ของตลาดนะฮะพอหลายๆคนคิดเหมือนกัน ว่าเดี๋ยวตุลามันปีครึ่งแล้วนะมันน่าจะต้อง top แล้วนะ สิ่งที่เราเป็นนักลงทุนเราทำไงฮะถ้าเรารู้เรื่อง เราก็ต้องออกก่อนถูกไหมฮะแล้วเราไม่ได้ออกตุลาด้วยรอบนี้เราอาจจะคนรู้เยอะ คนไม่ได้รู้น้อยแบบรอบที่แล้ว เราอาจจะออกตั้งแต่September กันยายนเลยแล้วอาจจะออกตั้งแต่เดือนสิงหาคมเลยก็ได้ ซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณ 2 เดือน นะฮะซึ่งรอบนี้มันมีคน 2 กระแส ทุกรอบผมบอกอย่างทุกรอบของคริปโตมันมีคน 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือวิ่งตาม halving ก็คือปีครึ่งผมไป ทิ้งคนที่เพิ่งเข้ามาไว้ แต่รอบนี้มันมีอีกกระแสหนึ่ง ซึ่งจริงมีทุกรอบก็คือรอบที่บอกว่ามันจะไม่เหมือนเดิมครั้งนี้ This time will be different คือครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนเชื่อ ซึ่งผมมาเป็นคนเชื่อแบบหลังด้วยนะ เพราะว่าผมเชื่อว่ารอบนี้มันเป็นเงินของสถาบันนะฮะ ปีครึ่งมันคือเงินของคนปกติ มันสนใจปุ้งจ่ายเงินเข้าซื้อได้เลย แต่สถาบันน่ะมันใช้เวลามากกว่ามันนึกออกไหมฮะกว่าจะเติมเงิน กว่าจะขอมติ กว่าจะซื้อได้ กว่าจะผ่านกฎระเบียบต่างๆ เพราะรอบเนี้ยมันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ปีครึ่ง มันอาจจะ 2 ปีไหม2 ปีครึ่งไหม แล้ว cycle เรามันอาจจะลากออก มันอาจจะไม่ใช่ 4 ปี มันจะเป็น 6 ปี 8 ปี เพราะว่าอะไร เพราะว่าสถาบันขยับตัวช้ามากกว่าคนปกติ เราพยายามหาเหตุผลนะฮะว่าถ้ามันจะลากออกยาวมากกว่าเดิม เพราะอะไร ซึ่งแน่นอนถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น เราคงต้องเห็นว่าผมให้เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10เนี่ยเราต้องดู2ข้อครับ ข้อแรกคือถ้ายังเห็นการเข้าของสถาบันมากๆเนี่ย ผมเชื่อว่าเราจะเห็น bump ลงนิดนึงจะเห็นการไหลลงนิดนึง เพราะมันมีคนออกแน่ๆตาม flow นี้ มันมีคนที่ตั้งผมนิดนึงออกนิดนึงแน่นอน <laughs> โดยส่วนตัวเพราะฉะนั้น มันจะมีคนที่ตั้งเป้าแล้วก็ต้องออกนิดนึงอยู่แล้วตามระบบ แต่ถ้าสถาบันยังอยู่ เราอาจจะได้เห็นหลังจากนั้น อาจจะวิ่งกลับขึ้นไปได้อีก top หนึ่งซึ่ง top หลังอาจจะเป็น top ที่ใหญ่กว่า top แรกด้วยซ้ำฮะ
ค่ะอาจารย์เชื่อว่าจริงๆหลายคนก็น่าจะรอคอยช่วงเวลาอะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันค่ะอาจารย์แต่ทีนี้ถ้ามองในมุมของระยะสั้นค่ะอาจารย์หลายคนก็มองว่าแหมรอบนี้ขึ้นมาแสนกับ 8,000 ละรอบก่อนเนี่ย new high ไปอยู่ที่ประมาณสักเกือบ 112,000 นะคะอาจารย์มองว่าในระยะสั้นใกล้ๆนี้เนี่ยค่ะมันจะ new high ใหม่ไหมคะ
โอ้ย108,000กับ110,000มันต่างกันจิ๊ดเดียวเองฮะคือแค่เราไปเข้าห้องน้ำมันก็ขึ้นได้แล้วฮะ คือราคาคริปโตเนี่ย มันสวิง รุนแรงมาก เพราะฉะนั้นnormally เวลาเราดูราคาคริปโตอะฮะเรามักจะไม่ได้ดูในอีก1วันหรือ6ชั่วโมง เพราะว่ามันเดาคาดการณ์ได้ยากมากๆโดยเฉพาะสถานการณ์แบบนี้ฮะสถานการณ์ที่ ตลาดอึมครึมเรา war ก็เหมือนจะจบแล้วนะเหมือนจะขึ้นนะแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะจบจริงหรือเปล่ายังจะเอากันอีกไหมคือผมว่าเป็นสถานการณ์ที่ตลาด uncertain ตลาดคือตลาดไม่แน่นอนมากๆพอตลาดไม่แน่นอนมากๆครับมันยิ่งส่งผลให้ราคาสวิง ได้ค่อนข้างรุนแรง เพราะฉะนั้นกลับมาตอบคำถามว่ามีโอกาสเห็น new high ใหม่เลยไหมผมเชื่อว่ามีโอกาสเห็นและไม่ได้ยาก เพียงแต่ว่า มันเป็น new high จากการสวิงอะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เวลาใครเทรดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ swing trade กันคือพอมันสวิงขึ้นอย่างอาทิตย์หนึ่ง3-4วันที่ผ่านมาพอมันสวิงขึ้นเขาก็จะเริ่มปิด position เนาะแล้วพอมันสวิงลงก็จะกลับเข้าไปใหม่ แล้วก็เล่นเล่นแค่ในกรอบในการ swing trade ถ้าไม่ได้พูดถึงคนที่เล่นระยะยาวนะฮะเขาก็จะเล่นแค่ swing trade ในกรอบที่ไม่ได้กรอบวัน แต่เป็นกรอบหลายชั่วโมงแทน ซึ่งมันสวิงรุนแรงมากๆอะอย่างบิตคอยยังอาจจะสวิงพอประมาณอะอย่าง Ethereum เนี่ยเราเห็นเลยว่า ในชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมันวิ่งได้ตั้งแต่ 2,400 2,300 กว่าๆขึ้นไป 2,500 คือมันวิ่งได้หลักร้อยร้อยกว่าๆเนี่ยในระยะเวลาแบบแป๊บเดียวเพราะฉะนั้นบิตคอยก็เหมือนกันฮะหลักพันเนี่ยผมว่าสามารถขึ้นได้ง่ายๆ แล้ว all time high ผมว่า all time high ที่เป็น110,000 120,000เนี่ยผมว่าไม่ได้มีผลในเชิงจิตวิทยาเท่าไหร่ละ ผมว่าถ้ามันจะมีจิตวิทยามีผลนะฮะมันต้องแตะ all time high แล้วเบรก ขึ้นไปเลย ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น แตะ all time เพราะว่าตอนนี้มันจะสวิงฮะพอมันแตะ all time high เนี่ยแล้วด้วยความที่ sentiment ของตลาดมันไม่ได้มีปัจจัยบวก อย่างมาก มันก็เลยไม่ได้มีแรงส่งที่จะให้ดัน ทะลุ all time high ที่เป็นจุดต้านขึ้นไป ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอขึ้นไปปุ๊บก็จะไหลลงมาขึ้นไปปุ๊บก็จะไหลลงมาแล้วก็จะขึ้นไปจะทำขึ้นพยายามจะไหลลงอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็สวิงไปสวิงมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องจับตาฮะถ้าเกิดข่าวบอกว่า อิหร่านกับอิสราเอลออกมาจับมือกันแล้วบอกว่าโอเค จบละ เรา agree ตรงกันทุกอย่างจบหมดแถลงร่วม หรืออันนี้คือที่สิ่งที่คนกำลังจับตามองอยู่ หรือมีข่าวอะไรที่มันเป็นข่าวในเชิงบวกมาก ๆ แล้วมันอยู่ใน phase ที่กำลังจะ hit all time high ได้เนี่ยฮะแล้วมัน break ขึ้นไป ทีเนี้ยเทคนิคเนี่ยเวลามัน break ต้านใช่ไหมฮะต้านมันก็จะกลายเป็นรับ ทีเนี้ยมันจะมีโอกาสที่จะเป็นรับแล้วก็จะไหลกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นผมมองว่าการแตะ all time high ไม่ได้เป็นสาระสำคัญ ในเรื่องนี้ การ break all time high มากกว่า ถึงจะเป็นสาระสำคัญไหม แตะไหมผมว่ามันแตะได้ตลอดเวลา พร้อมที่จะแตะได้ตลอดเวลาเลย แต่การเบรกเนี่ยผมว่าถ้าเรายังไม่ได้มีข่าวอะไรที่มันจะดีกว่านี้ ผมยังมองภาพไม่ออกว่าliquidity ที่ไหลเข้ามา มันขึ้นมันต้องมีคนซื้อฮะ liquidity ที่ไหลเข้ามาเนี่ยมันจะไหลมาจากอะไร เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง สนใจ noise ในการที่มันขยับ ในแต่ละวันน้อยลง แล้วโฟกัสกับเทรนด์โฟกัสกับภาพถอยออกมาแล้วดูภาพใหญ่มากขึ้น แตะแล้วช่างมันแตะแล้วช่างมันถ้าเราเล่น swing trade ก็ swing trade ไป แต่ถ้าเราไม่เล่นเราก็ถอยออกมา รอให้มันเบรกหรือรอให้มันลงไปแล้วเราเชื่อว่ามันจะเบรกแน่ๆ มันจะไม่มีข่าวร้ายอะไรแล้ว เราไม่รู้นะฮะ เพราะว่าเราอยู่ในโลกที่ความไม่แน่นอนเป็นเรื่อง <laughs> ปกติมากๆครับ
ค่ะอาจารย์ถ้างั้นอาจารย์มองว่าปัจจัยสำคัญในช่วงนี้ที่มันทำให้ราคาของ Bitcoin มันสวิงไปได้แบบนี้คือเป็นแค่เรื่องสงครามอย่างเดียวไหมคะหรือปัจจัยอื่นๆใดที่มันจะเกี่ยวข้องด้วยไหมคะอาจารย์
คือโดยปกติการสวิงของราคาคริปโตอะครับ normally อะมันสวิงอยู่แล้ว แล้วมันสวิงแรงอยู่แล้วด้วย ใครที่เล่นพวก short option short call short put เนี่ยจะรู้เลย ก็คือเขาจะชอบไปขายประกันซ้ายขวาฮะแล้วอยู่ดีๆราคามันก็ฉีกตึ้มแล้วก็โดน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 เหมือนโดนรถชนกันไป ซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าสถานการณ์ที่มันมีความไม่แน่นอนสูงนะฮะอย่างเช่นสงครามเนี่ยฮะมันจะทำให้ index ตัวหนึ่ง ทางฝั่งจริงๆ ทางฝั่ง traditional finance ก็มีนะฮะทางฝั่งการเงินปกติก็มีเขาเรียกว่า VIX VIX เนี่ยมันคือเป็น volatility index VIX เนี่ยมันคือเขาเรียกมันคือมาตรวัดของความกลัวฮะ ซึ่ง volatility เนี่ยภาษาไทยมันแปลว่าการแกว่งของราคา เพราะทุกครั้งที่มันมีข่าวที่สร้างความไม่แน่นอนในตลาด VIX เนี่ยมันจะดีด แรงมากๆ VIX ของคริปโตก็จะดีดแรงมากๆ การที่มันดีดแรงมากๆเนี่ยฮะมันแปลว่าคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอายังไง เพราะฉะนั้นพอ VIX มันดีดแรงมากๆ ราคาครับมันจะมีโอกาสสวิง ได้รุนแรงมากๆ แต่มันยังไม่เลือก direction แต่มันยังไม่เลือก direction นะฮะ ถ้าชัดปุ๊บ เช่นสงครามเคลียร์ ตอนนี้ VIX เริ่ม drop ลงมาแล้ว เทียบกับเมื่อ2-3วันก่อน แต่พอมัน drop ลงมาเนี่ยพอแต่มันยัง drop ยังมาอยู่ในโซนสูงอยู่ ถ้าเกิดสงครามเคลียร์ VIX drop market มันจะเลือก direction เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่มันแกว่งแรงอ่ะ มันไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนดี มันยังไม่เลือก direction เพราะฉะนั้น ผมเลยมองว่าจริง ๆ การที่มันแกว่งแกว่งนะฮะ โดย nature มันแกว่งของมันได้อยู่แล้ว แต่ภัยสงครามที่ add เข้ามาฮะหรือความไม่แน่นอนที่ add เข้ามาเนี่ยทำให้มันแกว่งได้รุนแรงมากขึ้น ทีนี้เราก็ต้องดูแล้วแหละว่าการแกว่งแบบเนี้ยมันไปได้สองทาง มันเลือก direction ได้ถูกไหมฮะ เกิดดีอยู่ดีๆอิหร่านอิสราเอลกลับออกมายิงกันอีกทีนึง คือเราก็จะปวดหัว กันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นผมว่า มองภาพใหญ่แล้วก็ลุ้นให้มันเบรก all time ไปเลยนะฮะซึ่งผมว่ามันยังต้องการข่าวอีกบางข่าวในการที่จะออกมาแล้วดันผมยกตัวอย่างเฟดประกาศลดดอกเบี้ย อย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยโจโรมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ยังบอกอยู่ว่า ยังค่อนข้างระมัดระวังและยังไม่ลดดอกเบี้ยก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไม่ลดดอกเบี้ยแต่ยกตัวอย่างถ้าเฟดประกาศลดดอกเบี้ยเนี่ยเราอาจจะเห็น แบบลดแบบโดยที่อาทิตย์ที่แล้วยังบอกว่า เราระมัดระวังอยู่นะฮะแล้วทีนี้แต่ยังไม่ได้ลดอาจจะไม่ยังไม่ถึงรอบแต่ออกมาพูดแล้วว่าเดี๋ยวรอบหน้าจะลดเนี่ยคือผมว่าเราได้เห็นการเบรก แล้วการเบรกอ่ะมันจะเบรกแรงมากเพราะว่าข่าวร้ายมันไม่มีแล้วตัว all time high มันจะกลายเป็นแนวรับแล้วทีนี้มันจะกลายเป็นจุดขาขึ้นอย่างจริงจังครับ แต่ผมว่าโซนนี้จริงๆจริงๆคนก็ต้องมองว่าจริงๆโซนนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าเราเชื่อว่ามันจะขึ้นไปนะฮะถ้าเราเชื่อว่ามันจะขึ้นไปมันก็คงเป็นโซนที่ดีในการที่มันสวิงไปสวิงมาให้เราเก็บได้ก่อนที่มันจะเบรก ขึ้นไปฮะ แต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดมันไม่เบรกแล้วมันเบรกลงด้านล่างก็คงต้องมีมาตรการในการบริหารจัดการความเสี่ยงไว้ด้วยครับ
Follow the money.